หลังจากที่ไอ้ป้าไลมาเผาถ่านเนาะค่ะเนาะ กะดับแล้ว คันดับแล้วนี่คือเฮากะเบิ่งว่าควันมันออกเบิดไป สังเกตว่าถ่านเป็นถ่านไป ไหม้หมดไป คือสังเกตควันเนาะค่ะ ป้าไลก็มาปิดแล้ว ปิดปล่องแล้ว ฝนก็ตกฮำเมื่อวานนี่ ถ้าไฟไหม้ถ่านข้างในไหม้หมด เฮาก็สังเกตปล่อง ถ้าควันหมดก็แสดงว่าถ่านดับหมดแล้ว เอ้ย มันไหม้หมดแล้วแม่ค่ะ ไหม้เป็นถ่านหมดแล้วก็มาปิด เอาดินปิดให้แน่น เพื่อว่าจะได้ดับเป็น ให้มันเป็นถ่าน พอตอนมันเย็นเฮาก็จะมาเริ่มขวดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ฝนตกเมื่อคืนนี่หมดคืน เดี๋ยวป้าไลก็จะขวดเบิ่งข้างในว่ามันจะเป็นจั่งใด มันจะงามบ่ถ่านเนาะค่ะเนาะ ป้าไลขวดแล้วจ้า โอ้ย แต่เสียดายเนาะค่ะ ฝนตกเมื่อวานนี่ ฝนตกช่วงบ่าย เผาสังกะสี ป้าไลขวดบ่ทัน ได้ถ่านหน่อยๆ นึงจ้า เนี่ย คันเผาสังกะสี ถ้าเฮาขวดบ่ทัน มันสิเป็นเถ้าจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮาปิดบ่สนิทน่ะ เวลามันไหม้หมดแล้ว เฮาปิดบ่สนิท ลมมันเข้าน้อยๆ มันก็ไหม้ ค่อยซึมไหม้ข้างในไป มันเป็นเถ้า ได้หน่อยๆ นึงค่ะ เนี่ย แต่เสียดายถ่านเนาะ กับอีกอย่างหนึ่ง ไม้ป้าไลเอามาเผา มันเป็นไม้แห้งแหมค่ะ แห้งจนว่าวางแฮงเนี่ย จนว่าขาดพุ้นแล้ว มันแห้ง ไม้แห้งคักโพดค่ะ ไม้แห้งที่จริงเฮาเผายามมื้อเช้า มื้ออื่นยามมื้อเช้าขวบเก่าก็ได้ขวดแล้ว เนี่ย แต่ว่าป้าไลบ่ยอมดอก ป้าไลสิขนมาเผาให้มันหมด แต่ป้าไลสิเผาขี้ดินบัดนี้ ป้าไลสิบ่เอาสังกะสีปิดแล้ว เผาขี้ดินตามที่ป้าไลเคยเผานี่ ถ้าข้างในมันไหม้เป็นถ่านแล้ว มันสิดินยุบลง ยุบลง เฮาก็กวดขี้ดินใส่ เฮาก็ตำลง ตำลง ไหม้หมดไปขี้ดินยุบลง เฮาก็เอาขี้ดินบกอีก ตำลง ตำลง มันจะบ่เสียถ่านค่ะ มันจะบ่เสียเนื้อถ่าน แต่สังกะสีเฮาเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ สังกะสีก็นี่ล่ะ ป้าไลเผาครั้งแรก สังกะสีนั่น ถ้ามันมีช่องลมเข้านิดเดียว ถ้าเฮาบ่ปิด มันสิเป็นเถ้าแบบนี้แหละ นี่ก็ป้าไลสิเผาใหม่ แต่ว่าป้าไลเผาใหม่ ป้าไลสิเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ถ้าเผาแบบขี้ดินน่ะ ถ้าข้างในมันไหม้เป็นเนื้อถ่านแล้ว ดินมันสิยุบลง เฮาก็ขุดดินใส่ ตำลง ตำลง เนื้อถ่านเฮาก็สิได้ทุกก้อนเลยค่ะ บ่เสียเนื้อถ่านคือกัน แล้วก็เผาแกลบ แต่สังกะสีนี่เฮาต้องเฝ้าต้องจอบ ต้องเอาให้ทัน ถ้าเอาบ่ทันมันสิเป็นเถ้า ได้หน่อยๆ นึง กับอีกอย่างหนึ่งมันเป็นไม้แห้งจ้า ป้าไลก็จะขอจบคลิปการถ่ายทำไปแค่นี้ เดี๋ยวป้าไลจะเผาขี้ดิน มันสิแตกต่างกันแบบใด ป้าไลเคยเผาแต่ขี้ดินนั่นแหละค่ะ สังกะสีก็ครั้งแรกนี่แหละ แต่ว่าก็ได้อยู่ดอกถ่าน แต่ว่ามันหังได้บ่หลาย เสียดายไอ้ส่วนที่มันไหม้เป็นเถ้าเนาะค่ะเนาะ ป้าไลก็จะขอจบคลิปการถ่ายทำไปแค่นี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปป้าไลมีแต่ความสุขนะคะเด้อ เงินทองหลั่งไหลเข้ามา อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สวัสดีค่ะ